สวัสดีครับพี่น้องสวัสดีครับผมสวัสดีครับมาแล้วนะครับเคยราชเมืองเจแปนนะครับวันนี้ มานะครับ ไปเที่ยวน้ำกันครับพี่น้องเดี๋ยววันนี้สิพาพี่น้องไปเที่ยว เขตคามากุระนะครับทางโยโกฮาม่านะครับผม เดี๋ยวจังไดนั่งรถไฟไปน้ำกันนะครับวันนี้นั่งรถไฟนะครับผมเคยราชเมืองเจแปนนะครับ ขบวนนี้ไปนะครับผม นี่ครับรถไฟเข้าสู่ชานชาลานะครับขึ้นรถไฟไปด้วยกันเลยพี่น้อง เดี๋ยวตามไปเจอกันนะครับผม มาได้ขึ้นรถไฟไปน้ำกันครับ นั่งรถไปเที่ยวกันนะครับผม ไปกับเสียใหญ่นะครับ นี่เสียนะครับ เสีย1,800 ล้านนะครับ ไปเที่ยวธรรมกุระด้วยกันนะครับ เดี๋ยวตอนนี้อยู่บนรถไฟนะครับผมเดี๋ยวตามไปนะครับ ครับนี่ครับเป็นที่บ้านนะครับญี่ปุ่นนะครับ ธรรมชาติอากาศดีมากนะครับ วันนี้เรามาขับรถรอบ โตเกียวนะครับผม ไปเขตธรรมกุระกันนะครับเดี๋ยวตามนะครับผม ถึงธรรมกุระนะครับ นี่ครับ จากขบวนรถนี่ครับ เดี๋ยว เราลงธรรมกุระปุ๊บเราจะไปต่อรถไฟนะครับเราจะไปต่อรถไฟขบวน รถไฟเล็กอีกต่อหนึ่งนะครับ เดี๋ยวยังไงไปต่อไปติดตามกันเลยนะครับผมนี่ครับมากับเสียพันล้านนะครับ ชมบรรยากาศแบบญี่ปุ่นนะครับนี่ครับ แบบญี่ปุ่นญี่ปุ่นนะครับ ไปบ้านนี่ไม่บ้านนี่ครับผม ครับผมนี่ครับ หลังจากรถลงจากรถขบวนนั้นนะครับเราก็จะมาต่อขบวน รถไฟเล็กนะครับรถไฟเล็กนะครับตรงบริเวณนี้นะครับผม นี่ครับเสียพันล้านนะครับเสียพันล้าน เดี๋ยวไปต่อกันนะครับผมเดี๋ยวยังไงไปติดตามกันนะครับกว่าจะถึงวัดก็ใช้เวลานานพอสมควรนะครับ เดี๋ยวไปต่อกันนะครับผม อาตมาบอกไปหาได้แต่อย่าจีบเด้อผู้สาวข่อยหวงแห้ง หลายๆครับข่อย <laughs> หวงครับเราอาจารย์นนท์บอกหวงผู้สาวนะครับ คารุมาบอกพี่วารีสวัสดีค่ะลูกอีสานกาญจนบุรีบอก เวลาสวัสดีค่ะน้องสาวค่ะหัวเราะมานะครับอาจารย์นนท์ นี่ครับพาพี่น้องขึ้นมาเบิ่งเป็นหยังครับผมธรรมชาตินะครับ ขึ้นของเมืองญี่ปุ่นนี่ครับ สวยงามมากนะครับผม นี่ครับของห้องของหยังนะครับผม ขึ้นมาอย่างนี้นะครับ นี่ครับ ขึ้นมานี้ขอบคุณนะครับขอบคุณครับ นี่ครับ สาวๆนะครับที่นะครับ โอ้สวยงามมากเลยครับ นี่ครับผม ขึ้นมาบนเขานะครับผมแล้วก็มองไปข้างล่างนะครับจะเห็นดอกไม้สวยงามมากนะครับ นี่ครับพี่น้องครับ ดอกไม้นะครับ ดอกไม้สวยงามมากนะครับ ดอกอาจิไซนะครับผม นี่ครับมองลงไปจากนี่ลงไปข้างล่างนะครับ จะไกลมากนะครับผม
あ、そうなんだ。また時期がね、違うの。8月。
นี่ครับพี่น้อง ดูความสวยงามดอกไม้นะครับ ถ้าไปบริเวณนู้นนะครับนู่นครับมองไปนะครับ จะเป็นข้างล่างจะเป็นบ้านนะครับ เป็นเหมือนบ้านถ้าสึนามิมานี่เก็บเรียบนะครับแถวนั้น <laughs> เพราะว่าสึนามินะครับเนี่ยคือทะเลนะครับ มองเห็นทะเลนะครับ ถ้าเป็นสึนามิมาก็คงจะเรียบนะครับนี่ครับ นี่ครับติดทะเลเลยนะครับ ฝั่งข้างล่างนี่เป็น หมู่บ้านนะครับผม ติด ริมทะเลนะครับ แต่ถ้าสึนามิมาน่าจะไปทั้งบางเลยนะครับ เพราะประเทศญี่ปุ่นเป็นสึนามิมาบ่อยมากนะครับ นี่ครับวิวดอกไม้ข้างล่างนะครับ สวยงามมากนะครับนี่ครับ นี่ครับพี่น้องครับ เบิ่งไปข้างล่างนะครับ สวยงามมากนะครับอุดมสมบูรณ์ร่มรื่นมากนะครับ ตอนนี้ อุดมสมบูรณ์นะครับร่มรื่นมากนะครับนี่ครับ นี่คือดอกอาจิไซนะครับ พ่อน้อยบอกเบาๆนะครับ นี่ครับผม เป็นดอกไม้ที่สวยงามมากนะครับ ดอกอาจิไซนะครับ ขึ้นเต็มภูเขานะครับ ใครอยากมาได้นะครับ ที่ คานากาวะนะครับ ผม เลยโยโกฮาม่ามาประมาณ 2-3 ป้ายนะครับ แล้วก็ลงรถนั่งรถไฟน้อยมาต่อนะครับนี่ครับวิวข้างล่างนะครับ ผมนี่ ให้ดูวิวข้างล่างเลยนะครับ ดอกไม้ญี่ปุ่นไม่ว่าไม่งามแต่ดอกไม้นะครับ อาจารย์น้อยผู้สาวก็งามนะครับ ผม ผู้สาวก็สวยนะครับ นี่ครับ ดูเลยนะครับนี่ครับ ครับขึ้นมาบริเวณนี้นะครับ จะเห็นดอกอาจิไซนะครับ สวยงามมากนะครับ ผม นี่ครับ เป็นพักเป็นพักไปเลยนะครับ เป็นชั้นๆขึ้นไป สวยงามนะครับ นี่ครับ เราก็จะมองเห็นวิวนะครับ อยู่กลางภูเขาเลยนะครับ นี่ครับ เวลาพามาเที่ยวนะครับ วันนี้ เป็นชั้นๆเลยนะครับ ดอกอาจิไซนะครับนี่ครับ นี่ครับสวัสดีนะครับ ผมนี่ครับบริเวณนี้นะครับ ดอกอาจิไซสวยๆนะครับ แล้วก็ผู้สาวนั่นนะครับ ผม สวยงามมากนะครับ ผม ออกเต็มภูเขาเลยนะครับ บริเวณนี้ นี่ครับ สวยงามไหมครับผม นี่ครับเราต้องขึ้นเดินขึ้นไปข้างบนอีกนะครับนี่ครับ
Mày nhìn đi, anh đẹp như vậy mày có thích cái kiểu sách tội như vậy? Đây này, này đang đeo tay mày chụp lại, mày chụp cho nó đây này.
อืม
นั่นงามดอกไม้หลายเลย
อืม
Mày chọn cái lá này được.
นี่ครับพามาเที่ยวดูดอกไม้ด้วยกันนะครับ สวยงามมากนะครับ นี่ครับบริเวณนี้นะครับ ดอกอาจิไซขึ้นสวยมากนะครับ นี่ครับ นี่ครับผมสวยมากนะครับ สวยง่วงนอนแล้วเบ้านะอาจารย์ไกลว่านะครับ ง่วงนอนก็นอนอาจารย์เปิดไว้เปิดไว้จอดไว้ก่อน นี่ครับบริเวณนี้จะสวยงามมากนะครับ โอ้ยสาวๆนะครับสาวๆเพียบเลยนะครับ บริเวณนี้
เสื้อเทานะครับ สวยมากเลยครับ การันตี
อาจารย์ไกลบอกผู้สาวเห็นผู้สาวอะไรนะอาจารย์ไกลเห็นตาเหลืองมาเลยนะครับ นี่ครับดอกอาจิไซบริเวณนี้สวยงามมากนะครับ นี่ครับบริเวณนี้สาวๆจะเยอะมากนะครับ สาวสาวชอบ ชัดตัวมาเตะนะครับ เดี๋ยวจะเอาในที่เนี่ยนะครับ3-4เครื่องนะครับโทรศัพท์ เอาตัวเด้ นี่ครับมีนายแบบมาด้วยนะครับ โอ้ถ่ายกับผู้สาวด้วยผู้สาว หนึ่งสองสามนะครับผู้สาวนะครับ โอ้เยี่ยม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 ติดถ่ายติดสาวด้วยนะครับ
ติดแล้วติดแล้วพี่เจอไหม
ติดแล้ว
เอาเห็นหน้า ติดวะ
อาจารย์ไกลผู้สาวอาจารย์ไกล นี่ครับ ผมถือโทรศัพท์3เครื่องเลยนะครับตอนนี้ <laughs> ทั้งทำคลิปด้วยนะครับดอกอาจิไซบริเวณข้างบนเนี่ยสวยงามมากนะครับ
อาชีไซสวยสาวญี่ปุ่นก็สวยครับ
อาจิไซสวยนะครับสาวเจแปนก็สวยด้วยนะครับ จุดหมายถึงแล้วนะครับถึงแล้ว จอดไม่ได้นะครับรถขบวนนี้จอดไม่ได้โอ้เต็นพร้อมนะครับมีเต็นพร้อมนะครับ <laughs> สายตูดพร้อมนะครับ
おかしいよね。ここからあそこまで遠くない？
นี่นะครับข้างบนนี้จะเป็น บริเวณดอกอาจิไซสวยงามมากนะครับผม นี่ครับ ครับผมนี่ครับ ครับรับรองว่าสวยงามมากนะครับ สาวๆก็สวยนะครับสาวๆเจแปนก็สวยนะครับผม ใครยังไม่ได้ดูมานะครับมาติดตามเคยหลามเมืองเจแปนเลยนะครับ ฝากเข้ามาแล้วฝากกดไลค์กด แชร์ด้วยนะครับ ขอบคุณนะครับ ขอบคุณนะครับผมขอบคุณนะครับขอบคุณทุกๆคนนะครับทุกๆคอมเมนต์ทุกๆไลค์นะครับผมขอบคุณนะครับอาจารย์น้อยนะครับผม นี่ครับ สาวๆเจแปนวันนี้มีเยอะมากนะครับ
うん、わかんないですけど、横に取ったのは全部あんなして。
นี่ครับถ้าไปบริเวณนี้นะครับ เป็นมองไปทางนี้นะครับจะเป็นเห็นเป็นทะเลเลยนะครับ เป็นทะเลแล้วก็เป็นบ้านคนนะครับอยู่กลางหุบเขานะครับผม นี่ครับ แล้วก็บริเวณด้านนี้นะครับ ลงไปข้างล่างนะครับจะเป็นดอกไม้แล้วก็สาวๆนะครับสาวๆคนสวยสาวๆสวยๆต้องคู่กับดอกไม้นะครับผม เป็นเรื่องธรรมชาตินะครับ นี่ครับ สาวสาวเพียบเลยนะครับวันนี้ นี่ครับผมนะ ข้างบนนี่ครับ นี่ครับดอกสีขาวสวยงามมากนะครับ ตรงบริเวณฝั่งนี้นะครับจะมองเห็นนะครับจะมองเห็นทะเลนะครับนู่นครับ จะมองเห็นทะเลนะครับนี่ครับ สีขาวก็สวยนะครับนี่ครับ สีชมพูนะครับมีชมพูนะครับ สีฟ้าสีเขียวสีม่วงนะครับข้างล่างนะครับ สีหวยไม่มีนะครับไม่มี นี่ครับบริเวณนี้สวยงามมากนะครับดอกอาชิไซครับผมพี่น้อง
あれか。
นี่ครับมองจากข้างล่างขึ้นไปข้างบนนะครับ สวยงามมากนะครับผมดอกอาจิไซนะครับ
ね。
นี่ครับ มี ปลาคาร์ฟนะครับ สีทอง สีทอง สีขาวนะครับ เล่นปลานั่นกันนะครับพี่น้อง
สุดยอด
อืม ที่เหลือเนี่ย ตัวนี้ก็มี ครับพี่น้องครับหลังจากเข้าไปเบิ่งดอกไม้มาแล้วนะครับ เดี๋ยวสิพาพี่น้องไปเข้าถ้ำเด้อ ไปมุดถ้ำจักหน่อยนะครับ เพื่อดวงดีนะครับ ไปหาผู้สาวนะครับในถ้ำ จะไปหาเอารจนาอยู่ในถ้ำนะครับ จะเจอหรือเปล่า เดี๋ยวไปติดตามกันนะครับ ผมอยู่ในถ้ำนะครับ ข้างหน้านี้ครับ นะครับผม นี่ครับ นี่ผู้สาวยืนนี่นะครับ นี่ดอกไม้นะครับ ดอกอาจิไซนะครับ ผม สวยงามคือกันนะครับ นี่ครับ มีหลายสายพันธุ์นะครับ ผม นี่ครับ โอ้โหสวยงามมากนะครับ นี่ดอกอาจิไซนะครับ นี่ครับ นี่ครับผม เต็มไปด้วยดอกไม้เลยนะครับ นี่ครับ จะเป็นทางเข้าถ้ำนะครับ ผมนี่ ถ้ำข้างใน จะเป็นถ้ำน้ำตกเลยนะครับ มีน้ำข้างในอยู่หยดตลอดนะครับผม หนึ่ง สอง โอเค นี่ครับ ทางเข้าถ้ำนะครับ เราจะเข้าไปในถ้ำด้วยกันนะครับ วันนี้ เข้าไปเลยนะครับผม ไปเลยนะครับ นี่ครับ มันเป็นเท่านี้ได้ผลนะ นี่ครับถ้ำ จะมี บ่อน้ำครับวันนี้บ่อน้ำทำไมแห้งนะครับบ่อน้ำปกติเป็นบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์นะครับนี่ครับ เหรียญเอเล่เลยนะครับเหรียญนี่ครับเหรียญแหกเหรียญนะครับเยียบ นี่คนโยนลงไปขอพรนะครับ สงสัยหน้าแล้ง ครับผมย่างเข้าไปนะครับนี่จะมีตามผนังนะครับผนังถ้ำนะครับจะมีรูปปั้น โอ้อาจจะมืดนะครับผมมองไม่เห็นนะครับ ผนังถ้ำนี้ก็จะเป็นรูปปั้นของ แกะสลักนะครับรูปแกะสลักของลายๆต่างๆนะครับผม ในถ้ำนะครับน่าจะมีน้ำหยดลงมาตลอดนะครับผมบริเวณนี้ นี่ครับไอ้หนุ่ม ผมยาวเดินไปก่อนแล้วนะครับ นี่ครับมันจะเป็นน้ำหยดลงมาจากภูเขานะครับ นี่ครับดูเงินดิกุย นี่ครับคือเงินที่คนมาขอพรนะครับเงินทั้งนั้นนะครับเงินเยนนะครับแหกเยนนะครับ อยู่ในนี้ไม่ต่ำกว่าประมาณหมื่น กว่าเยนนะครับ หรือเป็นเงินไทยก็ประมาณหมื่นกว่าบาทนะครับนี่ครับเงินทั้งนั้นนะครับ ผมอยู่ในถ้ำนะครับตอนนี้ พาพี่น้องเข้ามาในถ้ำนะครับเสียงมันจะก้องก้องหน่อยนะครับ นี่ครับผม ภายในถ้ำนะครับถ้ำจะมีรูปปั้นนะครับรูปปั้นข้างกำแพงแกะสลักนะครับนะครับ แกะสลักสวยงามเป็นรูปแบบคล้ายๆบ้านเราก็เรียกพระพุทธรูปเรียกอะไรนะครับผมนี่ครับ อยู่ในถ้ำนะครับผม นี่ครับจะมีไฟติด จุดเทียนให้ตลอดนะครับนี่ครับบริเวณนี้จะจุดเทียนให้ตลอดนะครับจะ นำพาแสงสว่างให้เราเข้าไปข้างในนะครับผมครับ นี่ครับจะมีรูปปั้นของ เทพีต่างๆนะครับที่ คนญี่ปุ่นเขานับถือนะครับผม ทะลุเข้าไปข้างในนะครับนี่ครับเราจะต้องก้มลงไปนะครับนี่ก้มเข้าไปนะครับผมนี่ครับ โอ้ย นี่ครับ เข้าไปในถ้ำนะครับก้มนะครับ เสียงก้องนะครับผม เป็นไฟนะครับผมในบริเวณนี้ ยืน ไม่ค่อยได้นะครับผม นี่ครับเสียงมันจะก้องๆนะครับ แต่ละที่นะครับผมจะมีรูปปั้นนะครับ มีรูปปั้นมี คล้ายๆถ้าเป็นบ้านเราก็พระพุทธศาสนานะครับนี่ครับ คล้ายๆกันนะครับ นี่ครับ เป็นประดิษฐ์ประดอยเป็นไฟนะครับผม มืดนะครับผม ถ้าไม่มีไฟก็จะมืดประมาณนี้นะครับ นี่เหรอ นี่นะครับเข้ามาข้างในนะครับจะเป็นรูปปั้น ตรงนี้นะครับจะเป็นรูปปั้นนะครับมีไฟแสงส่องแสงสว่างให้เลยครับ นี่ครับ เป็นตรงนี้จะเป็นที่ขอพรนะครับ ใครขอพรได้นะครับผม เสียงมันจะก้องๆหน่อยนะครับ เพราะผมอยู่ในถ้ำนะครับผม นี่ครับ เป็นบริวารของเจ้าแม่กวนอิมทั้งนั้นนะครับ นี่จะเป็นเจ้าแม่กวนอิมนะครับ ครับผม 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 สวัสดีนะครับ สำหรับมื้อนี้เขยหล้าได้พาเที่ยวมาชมดอกอาจิไซนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ คำเว้าคำจากิริยาท่าทางบ่สุภาพหรือจั่งใดก็ เขยหล้าก็ขอโทษขออภัยนะครับ ไว้สำหรับคลิปนี้นะครับผม คลิปนี้พามาเที่ยวนะครับ มาเที่ยวชมดอกอาจิไซนะครับ หรือเป็นบ้านเราก็เรียกดอกแก้วนะครับ นี่ครับ บริเวณข้างหน้านะครับผม ข้างหน้าของที่ทางขึ้นภูเขานะครับ นี่ครับ มีต้นไม้สวยงามนะครับ ยังไงก็ขอโทษขออภัยด้วยนะครับ อย่าลืมคลิปหน้าคลิปไหนเด้อพี่น้องเด้อ คลิปนี้ขอฝากกดไลค์กดแชร์ แล้วก็กดติดตามนะครับ สำหรับคนที่มักนะครับ คนบ่มักก็บ่เป็นหยังนะครับ ผมบ่ได้ว่ากันนะครับ สำหรับคลิปนี้ลูกเขยหล้าเมืองเจแปนก็ขอขอบคุณนะครับ ไปสำหรับคลิปนี้นะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบายนะครับ เลิฟๆ เลิฟๆ จุ๊บๆ นี่ครับ ข้างหลังนะครับผม เสียงขลุ่ยครวญหวนมากับลม พี่สะอื้นฟื้นระทม ลั่นทมไม่ตอบจดหมายนะครับ นี่ครับ ข้างหลังนะครับ สวยงามมากนะครับ เป็นภูเขานะครับผม ภูเขาข้างหลังนะครับ ดอกอาจิไซนะครับผม สำหรับคลิปนี้ก็บ๊ายบาย